สวัสดีครับ คุณครูอาจารย์นะครับที่อยู่ทางปลายทางนะฮะ และนักเรียนที่อยู่ต้นทาง และปลายทางที่รักทุกคนนะครับวันนี้ เช่นเดิมครับเราพบกันทุกๆเช้าวันจันทร์นะครับซึ่งเป็นวันที่นักเรียนเริ่ม นะ เริ่มต้นของสัปดาห์ เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้ นักเรียนก็จะได้รับอย่างเต็มที่เลยนะฮะ เอาละครับก่อนที่เราจะได้พูดถึงเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ เราพบกันเราก็ทักทายกัน นะการทักทายที่ดีที่สุดก็คือการไหว้ ที่เป็นวัฒนธรรมที่ดีของไทย นะครับเพราะฉะนั้นขอเชิญนักเรียนนะครับยืนขึ้นครับเชิญครับ การยืนนั้นเพื่อที่เราจะได้จัดระเบียบ ร่างกายของเรานะครับให้ อยู่ใน การเตรียมพร้อม นะฮะ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ ตรง ครับ การไหว้ทักทาย ง่ายมากนะครับ กลางหน้าอกครับอย่างนี้นะฮะ ครับ ตรงกลางหน้าอกแล้วก็ก้มศีรษะลงนิดหน่อยเพื่อที่เราจะแสดงถึงความอ่อนน้อมความทำความเคารพกันนะครับอ้าว ทำดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมฮะไม่ยากเลยเห็นไหมฮะอ้าวนักเรียนพร้อมแล้วนะครับจัดระเบียบร่างกายให้ดีเรียบร้อย ไหว้ทักทายครั้งที่หนึ่งเตรียม ปฏิบัติ ดีมากครับ อีกสักครั้งนะครับไหว้ทักทายครั้งที่สองเตรียม ปฏิบัติ ครับตอนนี้นักเรียนหันหน้าไปทางเพื่อนของนักเรียนครับเพื่อจะทักทายเพื่อนกันจริงๆเลยแล้วก็ร้องเพลงมารยาทดีนะครับ พร้อมแล้วนักเรียนหันหน้าไปทางเพื่อน เวลาที่นักเรียนร้องนะปรบมือตามจังหวะด้วยนะครับ เตรียม เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อผิดพลั้งขออภัยขอโทษทีขอโทษครับขอโทษค่ะเมื่อจากกันยกมือไหว้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะเมื่อใครมีมิตรไมตรีขอขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณค่ะโอ้ยอดเยี่ยมมากครับนักเรียนครับอ่า เสร็จแล้วนักเรียนเชิญนั่งครับเชิญนั่งลงเลยนะครับเชิญ ถ้านักเรียนนะครับ ทำได้อย่างกับเพลงที่เราร้องไปเนี่ย บอกได้เลยว่านักเรียนจะมี ความเป็นสุภาพบุรุษนะ ดูแล้วเป็นเสน่ห์แก่ตัวเองนะทำให้เรียบร้อยสวยงาม รู้จักการขอบคุณขอโทษ นะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีในสังคมไทย นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ครูให้นักเรียนร้องเพลงนี้และนักเรียนจะได้ ปฏิบัติตามเพลงที่เรา ได้ร้องไปเมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดี สังคมเราจะเป็นไงครับมีแต่การ ช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เรามาพูดกันถึงเนื้อหาสาระของ